กระโจมแบบนี้นะครับ กระโจมแบบนี้ทำยังไงนะ เดี๋ยวจะพาวิธีทำวันนี้ด้วย แล้วก็บอกต้นทุนว่าเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับจะพาทำกระโจมอบบอนสีในราคางบต้นทุนไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับผม เอ่อจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะเป็นกระมังขนาดไซส์เอ่อเล็กนะครับผมไม่ต้องใหญ่นะครับนี่ราคา ยี่สิบห้า บาทร้านทุกอย่าง ยี่สิบ แล้วก็ลวดนะครับ อันนี้ฟรีนะครับ ได้มาจากร้านของมาม้านะครับ ได้มาแบบไม่ต้องลงทุนนะครับผมแล้วก็ครีมนะครับครีมปากนกแก้วนะครับนี่ ไม่รู้เขาเรียกครีมอะไรนะครับ แล้วก็ cable tie นะครับ cable tie เส้นเล็กนะครับเอ่อราคาอยู่ที่ สิบสี่ บาทนะครับ สิบสี่ บาทซื้อที่ มิสเตอร์ DIY นะครับ แล้วก็ถุงขนาดไซส์ สามสิบคูณห้าสิบ นะครับผม ราคาอยู่ที่ แปดสิบหก บาท ใช้โค้ดส่งฟรีนะครับ หนึ่งกิโลนะครับ ก็เลยได้ในราคาที่ แปดสิบหก บาทนะครับ อุปกรณ์ก็มีหัวแรงนะครับ เอาไว้เจาะรูก่อนอื่นนะครับ เราจะเจาะรูนะครับ ทั้งหมด สี่ มุม อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเจาะมาให้แล้วสองนะครับ ผมก็จะเจาะเพิ่มอีกสองนะครับ แบบนี้นะครับ เราใช้เส้นศูนย์กลางแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็วัด กะลงไปนะครับ นี่ สองฝั่งให้มันเท่ากันนะครับ ผมทุกคน อ่า เดี๋ยวนะ เออ นี่ เจาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็เจาะ เพื่อที่จะยึดตรงนี้ด้วยนะ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ เจาะสองอันแบบนี้ อ่า นะ แบบนี้นะครับ เพราะว่าแอดมินเตรียมตัวแล้วนะ เพราะว่าทำไมถึงมาทำคลิปสอนทำกระโจม เพราะว่าแอดมินจะไม่อยู่อีกแล้ว นะครับ ก็ แผนงานอนุมัติอีกแล้วนะครับ เราก็ตัดลวดนะครับ ตัดลวดเป็นเอ่อความยาวของลวดนะครับ เราตัดยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับนี่แบบนี้เลยทุกคน ต่อไปเป็นวิธีการประกอบนะครับ เราจะ นำลวดขดแรกนะครับ สอดเข้าไปก่อนนะ แบบนี้ แล้วเราก็งอนะครับ งอแบบนี้ นี่ เพื่อที่จะให้มันล็อกกันได้นะครับ อืม แบบนี้นี่นะ เออ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม จากนั้นก็ร้อย cable tie ลงไปนะครับ อ่า นี่มันก็จะล็อกกันพอดีแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ทั้งหมดสี่ฝั่งเลยนะครับ เราร้อยเสร็จแล้วนะครับ จับกึ่งกลางแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะทุกคนแบบนี้ แล้วเราก็รัดด้วย cable tie อีกรอบนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็จะเห็นเป็นรูปทรงของกระโจมนะครับ คร่าวๆนะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ เห็นตรงขอบนี้ไหม ให้เรากดลงมานิดนึงนะครับ ให้มันเลยมาประมาณหนึ่ง สอง หนึ่งเซนสองเซนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดขึ้นแบบนี้ เพื่ออะไรนะครับผม เพื่อที่ใบจะไม่ได้ไม่โดนของขอบ เวลาใบบอนสีเรานะครับ โตนะครับ เราทำแบบนี้นะครับ ทั้งสี่ด้านนะทุกคน นี่ ได้เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ เราต้องนำลวดนะครับ มามัดแบบนี้ นะ นี่ ล้อมไว้แบบนี้นะครับ มัดเลยทุกคน ให้มันได้วงกลมจะพอดีกัน แล้วมันก็จะแข็งแรงมากนะ คือหน้าตาที่เสร็จแล้วนะครับ เราใช้ลวดมัดสองครั้งนะครับ หนึ่ง แล้วก็ ข้างล่างอันนึงนะครับ ตึงมันไว้อย่างนี้นะครับนี่นะ แล้วเราก็นำถุงขนาด สามสิบคูณห้าสิบ มาอบได้เลย มาใส่อบตั้งแต่ข้างล่างนะครับ อบลืมอบยาวนะครับ บอนสีโตเร็วต่างหากนะครับ ครับนี่ C code นี่ easy code เอ่อ สิบสี่ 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 เพราะว่าผมจะอบยาวเลยนะครับผม ใส่อย่างละ หนึ่ง สอง สาม กระถางนะ นี่ ให้มันเป็นปุ๋ย สามเดือนเลยนะครับ ผมจะไม่อยู่รอบนี้นะครับ เหมือนเดิม อ่า นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะ กระโจม DIY นะครับผมนี่แนะนำทุกคนไปทำได้นะครับผม การทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับ อุปกรณ์ก็มีตามที่เห็นนะครับ ข้างต้นของคลิปนะครับผม วันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวคราวหน้านะครับจะพาทำอะไรนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย